mọc na, bằng đúc huyệt độc huyệt độc huyệt độc <laughs> huyệt độc hên nè phân tóc everybody. Radika. Good morning. Thang nhang mưa bạn, phi nọ. Mọc na. ไม่เห็นอะไรเลยมองไม่เห็นอะไรเลย

No, no buy in China shop. No buy in China We buy, we buy every week we buy one. fuck? cacazzo. But buy a piccolo. Hey. I will take a piccolo. Yeah, four, because four, you sleep together? Four, four. No, it's good. <laughs> Why? ไม่นอนไล่อย่างนี้นอนไล่ชะลอตานอนไล่วายพี่ดอกพี่ดอกมือกี้หมอกนาพี่น้องฝนตกอากาศเย็นมากอากาศหนาวมองดูเมืองเขา Tutu bianco. Tutu bianco. Sabatica, buon sono. From Italy, cha. Oggi butta tempo. Oggi butta tempo. Brutto. Butro. Brutto. Brutto. Tempo. Piovole, pioggia, Pioccia, piove, è tutto bianco. Quanta, tutti giorni così. Tang Bianco, t'angoan. โรเน่จ้าอิตาลีจ,าจ้าชโลนีชโเน่เชโรเน่อ,อ,นนอ,อุ๊ยเม,มืองน,นี้เมืองนี้มองมเอื <c oughs> ้อนมีแดดเมื่อแต่ว่าเมืองนี้นี่บ่มีแดดเมืองนี้ไม่มีแดดมีแต่อากาศหนาว น,นี่อากาศไม่อำานุอันตรายมากมองไม่เห็นอะไรเลยจะเข้าถ้ำแล้วพี่ดอกพี่ดอกขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมจา้าขอบคุณคะ่ะสวัสดีนะคะทุกคนเขาให้เจอผี เดี๋ยวเสขอให้เจอาพี่คะเขาเียง่ังไเาเยูกูเห็นกสพี่ต่อ,อค่ะ <laughs> <c oughs> วันนี้อากาศไม่ค่อยดี กลัวอยูก่ก็กลัวเจอผีอยู่ค่ <laughs> จะกจละัวเจอผีอยู่สวัสดีค่ะทุกคนมาดูผีด้วยกันนะค่คะเกฟ้าอีตาดีขี้มาผีก็ f a n t a s <Fant> ี a The name close very really beautiful แ a นแฟนต a ซีมามาดูพีด้วยกันเด้อยู่ตรนี่ยู่มนี่หมอกบางอยู่ทางหมอกหน้านะพี่นนอง สวัสดีค่ะคุณไม่ทรีค่ะคุณไม่ทรีบอกบางแล้วค่ะ ยุดมเนน่บหมอกบางมาีมับยๆจะ,ะ,ะ,ะไปหานคายเครื่องคนจีนไปเนาะหานคายเครื่องคนจีน สือสปีกเกอร์สียงยังไรก็ไม่จะเพ็นสปีกเกอร์ก็ได้สวัสดีครับสวัสดีค่ะบคุณโจนอตูตีสบายดีสบายดีฮัลโหลฮัลโหลมาถูกภาษาฮัลโหลฮัลโหล Bungchew, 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 bon no, tutti. Finito, la Mommy, something. We're almost there. Enough, your casa. I have to the have too much, Bianco. It's over, no. 見事ます。 ฉันไม่รู้ว่าเธอจะทำยังไงกระเต็นตุคนดูสองร้อยค่ะสองร้อย ดูสองร้ยยอยค่ะคนไลค์สี่ร้อยค่ะเยอะมาก แล้วขอบคุณด้อค่ะที่เข้ามารับชมลาไปก่อนด้ bye อค่ะบายยพบกันใหม่ next time จา้าว